เอานะครับ วันนี้เราจะมารายงานวันเปิดเทอมนะครับ ในวิชานะครับ ประจำห้องของครูจูนะครับครู Chaiyaporn Juphondee โรงเรียนสุเหร่าลากค้อน นะครับ เราก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ประถมศึกษาปีที่สี่ นะครับ มาเรียนรู้ในหน่วยที่หนึ่งนะครับจำนวนนับ การบวก การลบ การคูณ การหาร รู้สึกแปลกใจไม่คุ้นเคยนะครับกับหน่วยย่อยนะครับที่จำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสน เราก็จะไปเรียนรู้เรื่องการอ่านตัวเลข การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับที่มากกว่า สิบล้าน สาระสำคัญนะครับ หรือความคิดต้นยอดนะครับจำนวนนับที่เขียนแสดงด้วยตัวเลขที่มากกว่าเจ็ดหลัก เลขโดดทางซ้ายของ หลักล้านเรียงลำดับจาก ขวาไปซ้ายอยู่ในหลักสิบล้าน หลักร้อยล้าน แล้วก็หลักพันล้านนะครับ ส่วนการเรียนรู้ตัวชี้วัดนะครับ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ป สี่ทับ หนึ่ง อ่าน และเขียนตัวเลข <coughs> ฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวเลข ตัวหนังสือนะครับ แสดงจำนวนนับ ที่มากกว่า หนึ่งแสน ดูมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวเลข หนังสือ นะครับ และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับที่มากกว่านะครับ การวัดและประเมินผลดูจากอะไรครับ ดูจากการทำแบบฝึกหัดสังเกตกิจกรรมการเรียนรู้ นะครับ จากที่นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดนะครับ ครูจะมาตรวจรายละเอียดนะครับ ว่าเรามีจุดไหนที่ต้องแก้ไขบ้างนะครับ ครูจะมาใส่รายละเอียดให้เรานะครับ ว่า จุดสำคัญมันมีอะไรบ้าง เรียงจากตรงไหนไปตรงไหนนะครับ อันนี้ครูก็มาดูการเรียนรู้ของเรานะครับ ความรู้เก่า ความรู้ใหม่ของเรานะครับ เป็นยังไงบ้าง ครูก็จะมาแก้ไขให้เรานะครับ มาเพิ่มเติมให้เรา แล้วก็บันทึก นะครับ สังเกตการเรียนรู้ของพวกเรา ขอบคุณที่ได้รับชมผลงานของเรานะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ นักเรียนทุกคน